ครับพี่น้องปองปายครับถ้าอีสานบ้านเฮามื้อนี้ เข้าสู่บรรยากาศย่ำให้น้ำหน้าแล้วๆเนาะมันก็สิเป็นช่วง ปลาออกหากินหาอยู่หากิน อันนี้ก็เห็ดเบ็ดครับวิถีชีวิตคนอีสาน เห็ดมาแต่พอแต่เมียพาเห็ด สมัยโบราณโบราณมันละ นี่เรียกว่าเห็ดดีนี่นี่ เบ็ดนี่เห็ดเอง เราเอง สมัยกี้ <coughs> อยู่บ้าน ผู้เฒ่าเห็ดเบ็ดที่พอบ่คือผู้ใดเด้เบ็ดเราเห็ดกงๆอยู่ เสียงมากเลย เบ็ดใส่ทั้งเสียวบนเนาะทั้งปลาซี่ปลาเสียวบนน้ำสีน้ำเสียวบน ทั้งเราเห็ดเพิ่นละอีพอทางอีพอเราตายแล้วล่ะ พาเห็ดก็เลยเห็ดน้ำซื่อหรอกแต่ว่าเห็ดบ่เห็ดคือเราเด้ เห็ดคือเรายามยากยามว่าเป็น คู่ก็ยากมันคล้องกัน แต่ว่าปลาถึงเนี่ยถือทุกตัว เบ็ดกงๆกันนะคงนงนะ นี่ในหอยละเห็ดแบบ แบบบ้านๆเห็ดคือบ้านก็เมี่ยงเพิ่น วันอาทิตย์นี่ล่ะสิลองไป แซมเปิลเมืองของไหม กำลังได้แน่แล้วนี่ ห้าสิบหกสิบหลังแล้ว เนี่ยเอามาว่านใหม่ เกิดมาว่านใหม่ใส่ ที่เหลือนั่นน่ะ ที่กวางอะสิเฮ็ดไม้บ่วงหนู ตัดมามันหลายเฮ็ดบ่วงหนูตัว เฮ็ดเบ็ดเราก็เฮ็ดบ่วงหนู ย่านั่นก็จะไปใส่หนู ใส่เบ็ดเราก็จะใส่หนูตัว ฝากติดตามไว้นะครับเด้อช่อง YouTube อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นำแน่ ช่องนายฮ้อยเทียนคนบันเทิง บางสันเนาะฝากพี่ฝากน้องไว้นำเนี่ย วิธีการเอาออกมาหน่อยๆสิมันก็บ่เหลาหลาย แล้วก็สิเหลา เหลาอย่างเกินไป นี่ก็สิคมๆเลยนะ มีบ่คมเฮ็ดยากเนี่ย มันเป็นมือบาดได้พันไว้นี่กันติวไม้ไผ่ ในไผ่มันคมมันมีติว ผู้เฒ่าพาเฮ็ดเห็นน้ำเพิ่น ไอ้กินได้หน่อยไปนั่งเบิ่ง นั่งมันจักตอก จักสารแหน่ยำให้ยำหน้าเขาเจ้าก็จักตอกก้าเนาะ ตอกมัดก้า มันนี่แล้วเขาแล้วเขาจะสิจักตอกเฮ็ดฟ้าตะแคอ้อม อันอ้อมนี่ดิไม้ไผ่ สารตา สารของสารไส้ อะไรไปนั่งเบิ่งอะไรเฮ็ดเป็น นะครับ มันนี่ฮอด นั่นก็ได้เฮ็ดเหลาเบ็ด ฮอดยามนั่นก็ค่อยก็เฮ็ดอันยังก็เฮ็ดอัน เหลา เฮ็ดของเฮ็ดนั่นที่นี่เนาะ พอยามตกยามแรงมากก็จะมาเวียกกันนี่แหละผู้เฒ่า สิสานกระดงกระจอ สานหวดสานมวยไป ไปนั่งเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ด เลยจำเอา ว่าเสียดายอยู่บ่ได้เฮ็ดไว้ตะกี้ผู้เฒ่า เฒ่าพ่อเราเฮ็ดเป็น เราสิสาน สานกล้องเขาก็เป็น สานกล้องเขา สานของสานกระตา เออใส่เขาเฮ็ดเป็นตัวอย่างนี่อยู่บ่เฮ็ดเป็น
สานแหเด้
แหกับสานเป็นแต่ว่าแหใส่ได้เด้อบ่ใส่ไผดิ อันนั้นแหใส่ได้ว่าใส่ไผ
นี่
อันนี้บ่บ่ถึงประโยชน์ของไม้ไผ่ ไม้ไผ่เฮ็ดประโยชน์ได้หลายคนอีสานมาเท่านั้นกี้ ได้หลายแนวหลายอย่าง ฝาร่างรถใช่ไหมฝาเขาเอิ้นฝาร่างบ่ สิใส่ล้อสมัยกี้เนาะแก้เขาแก้น้ำ นี่ เดี๋ยวค่อยเหลามั่งสิ นะครับ สวยๆเนาะ จำผู้เฒ่าคนเฮ็ดไว้ พ่อใหญ่ก็เฮ็ดดี พ่อใหญ่เฒ่าเราก็เฮ็ดดีตะกี้ เราเบ็ดตะกี้ไปโรงเรียนเรียนเนี่ยบ่ได้ไปโรงเรียนดอก ตั้งมือไปเลี้ยงงัว เอาไม้ไปหัดเหลาเบ็ดน้ำมันโคก เหลาไปเรื่อยๆมื้อละ สิบอันหาน เห็นว่า กลับมาก็เอาแรงเอางัวออกก่อนก็ไปใส่เบ็ด อันยามไปเรียนก็ เลิกเรียนมาแล้วก็ต้องไป หาอยู่หากินเนี่ยว่าตะกี้ ไปใส่เบ็ด ยามนี่ละ เสาร์อาทิตย์บ่อยู่บ้านดอกเสาร์อาทิตย์ ไปอยู่ทง อยู่ทงเกี่ยวหญ้าให้งัว แล้วมันก็ขึ้นโคกไปเลี้ยงงัวเก็บเห็ดยามนี่ ห่อข้าวกับเจียแก้วกับเป็น ห่อข้าวกับเจียแก้วกับเป็นปลาเด็กบอง ไม่ต้องกินดิต้องกินไปหาข้างหน้า หาเก็บเห็ดหมกแน่ คนแม่งอีปมคนแม่งเงายามนี่เนาะอันกุจี ก็ใส่ห่อข้าวกิน ผู้เฒ่าที่ห่อให้กับเกียร์ น้ำมือบ่มีเรากินกับ เกียร์แก้ว ใบสมลมยองยองใส่เขาแล้วก็ ยองยองใส่กันมาเลยแล้วก็กินกับเขาเอ้อโอ้ท่า มันก็บ่มีเรากินกับ เป็นมะขามเหรอขามอ่อน ที่ต้นห้องโดน เป็นมะขามอ่อนมาตำใส่อีปู ไอ้ปลาแดกตำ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  ปลาแดกเก่าๆจะไปใส่ที่หน้าดอกปลาแดกครับสมัยใดสิบปีที่แล้วมึงแกเม็ดเม็ดเปิดออก มันเป็นตัวหนอนเป็นตะแมงมี ตำมาเนี่ยกินเออเสียบเลยใช่ไหมกี้ กินได้สุอยาง ไปยึดทงยึดทาย บ่บ่อึดบ่อึดกินขอให้มีพ่อขอกับเกียร์ไปทำไมยุทธเขาว่าพ่อเขาเกียร์ไปหาหาแล้วกินทางหนาว เพิ่นสอนลูกสอนหลานนี่เขาจะทำมาหากินเนาะ แต่ว่าสมัยซุมื้อนี่ง่าย อยู่โคกก็มีไปส่ง พูดแฟนดอกแฟนได้หยังกันโทษกิ่งได้ซุมาเลี้ยงงัวนี่โอ้ มันสมัยครับ เลี้ยงงัวอยู่กลางทุ่งมาท่านเขาไปส่งเสยแล้ว สมัยซุมื้อนี่ เด็กน้อยซุมื้อนี่ก็ เลี้ยง เลี้ยงง่ายก็ตะกี้ คือว่าเลี้ยงง่ายคือว่าเลี้ยงยากเด้ เอาโทรศัพท์ใส่มือให้มันก็อยู่แล้ว ซุมื้อนี่ เอาเอาสักหน่อยก่อนเนาะ ไว้พอกันไม่คลิปหน้า พุ่นละมือไปใส่เบ็ดสิไทยเบิ่งอีกทีหนึงว่าสิมาเนาะมัน เออมือยากก่อนมือแรกสินี่ยากเบ็ดอยู่ โอเคครับพี่น้องฝากติดตามเลยเด้อ
ช่อง ไหนครับ
ช่องนายฮ้อยเทน คนบันเทิงอย่าลืมกดตะไคร้ข่าใบมะกรูดไปน้ำใส่ต้มยำหอม <laughs> อย่าลืมซ่าน้ำเด้อ เอาสวัสดีครับไปเจอกันไหมครับ